สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ VGTH Card TV กันอีกแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาแกะกล่องใหม่ของแวนการ์ดกันนะครับ เป็นกล่อง VGT-G-TD05 นะครับ เป็น TD ของ ลิงค์โจ๊กเกอร์ นะครับ TD ใหม่นะครับ เพิ่งออกวันนี้เลยนะครับ วันนี้ วันที่ถ่ายวันที่ 17 พฤษภาคมนะครับ ออกแล้วนะครับ ตามร้านการ์ดทั่วไปนะครับ สามารถไปซื้อได้เลยนะครับ อันนี้ ก็ ขอบอกเลยแล้วกันว่า อันเนี้ยผมไปซื้อมานะครับ จากร้าน TCG Nexus นะครับ เพราะว่าเห็นหลายคนถามกันมามากเลยว่า ซื้อมาจากที่ไหน ซื้อมาจากที่ไหน หรือไม่ก็ ซื้อวันไหน เอ้ยไม่ใช่ซื้อวันไหน มาหรือยังนะฮะ ทั้งที่ของออกมาแล้ว แต่ก็ถาม ทำไมว่ามาหรือยังนะฮะ ถ้ายังไม่มาผมคงไม่มีของนะครับ บอกอย่างนี้เลยแหละนะครับ เราไม่ต้องเกรงใจอะไรอยู่แล้วเดี๋ยวขอเปิดกล่องก่อน นะฮะ กล่องนี้นะครับ ราคา 135 บาทนะครับ อันนี้ราคามาตรฐานนะ แต่ขอไม่บอกว่าราคาถ้าเกิดว่าลดแล้วหรือว่าอะไรแล้วเนี่ย มันจะเหลือเท่าไหร่ เพราะว่าบางร้านมันไม่เท่ากันนะครับ บางร้านก็โปรโมชั่นไม่เหมือนกันด้วยนะฮะ แกะกันเลย อันนี้ไว้ก่อน ดูอันนี้ก่อนนะครับ เป็นลายบักอิวุกิของเรานะครับ คนใช้ลิงโจ๊กเกอร์คนใหม่นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมคู่มือการเล่น แล้วก็ playmat นะฮะ นะ ลิงโจ๊กเกอร์นะครับ 52 ใบ โยนทิ้งไป อันนี้นะครับเป็นสายใหม่ของลิงโจ๊กเกอร์นะครับ ถ้าเรียกกันสั้นๆก็คือสายลิงขาวนะฮะ หรือถ้าเรียกสายเต็มๆก็คือสายเมสไซยาหรือเมสไซอานะครับ ครั้งนี้เราจะมาบอก skill กันด้วยเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ต้องขออภัยนะครับ หากมีเสียงเครื่องบินนะครับ บ้านอยู่ใกล้สนามบินก็เป็นแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวก่อนดูข้างหลังก่อน เพราะเขาบอกว่าจะแถมเป็นฟอยล์แถมอะไรได้มา ฟอยล์ อโลซันเมสไซยานะครับ เดี๋ยวนะ ขอส่องกระแสงใกล้ๆก่อน มองไม่ค่อยเห็น อ๋อ มันจะเป็นเหมือนกับเส้นขีดๆอยู่ข้างในด้วยนะฮะเนี่ยเดี๋ยวก่อนลองหามุมมันจะขึ้นไหมเนี่ย จากสายตาผมที่ส่องกระแสงเมื่อกี้นะครับ มันจะมีแบบเป็นเหมือนกับเส้นๆนะ เป็นเหมือนกับฟอยล์ 3R เก่านะครับ เอ๊ะ ฟอยล์ 3R หรือฟอยล์ SP วะ จำไม่ได้แล้วนะฮะ แต่เป็นฟอยล์ของชุดเก่าตั้งแต่ BT10 อะครับ ที่เป็นฟอยล์ แต่จำไม่ได้รับฟอยล์ของอะไร SP หรือ B หรือ 3R นี่แหละนะฮะเนี่ยอาจจะขึ้นเส้นๆนิดๆนะครับ ได้มา1ใบ โอเค ของสำคัญอยู่นะครับ แยกไว้ แล้วก็ข้างหลังไม่มีอะไรแถมเนาะ มาดูตัวแรกกันครับ Alter Ego Messiah นะครับตัวนี้ตัวหลักเลยนะครับ เดี๋ยว โอ้แถม2ใบเหรอ เดี๋ยวนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเพราะว่าไม่ได้อ่านแบบละเอียดนะครับ อันนี้เป็นฟอยล์อีกหนึ่งใบนะครับ เดี๋ยวดูก่อน อ๋อ มันจะแถมเป็น ตัวนี้ ไม่ใช่แถมสิ มันเป็นตัวนี้ฟอยล์อยู่หนึ่งใบอยู่แล้ว แสดงว่ากล่องนี้มีฟอยล์สองใบเนี่ยสิ ถ้าไม่นับฟอยล์พิเศษ ใช่ไหม ใช่ เดี๋ยวเพื่อความมั่นใจเดี๋ยวผมไปแกะดูอีกกล่องแล้วกัน เมื่อกี้นะครับ ผมไปแกะดูอีกกล่องหนึ่งมาแล้วนะครับ อีกกล่องหนึ่งเนี่ยก็จะมี Judgment อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นฟอยล์เหมือนกัน สรุปก็คือ 1กล่องนะครับ จะมีฟอยล์ทั้งหมด2ใบนะครับ ถ้าไม่นับฟอยล์พิเศษนะครับ ถ้านับฟอยล์พิเศษด้วยก็จะมี3ใบนะฮะโอ้ยถือว่าคุ้มนะกล่องนี้สุดยอดไปเลย มาต่อกันนะครับ เริ่มกันด้วย skill เดี๋ยวก่อน เอานี้แยกมาตรงนี้ก่อนนะฮะ มีให้2ใบนะครับ ตามสไตล์ TD skill อันแรกนะครับ เป็น auto ช่องแวนการ์ดนะครับ ติด G Break 2ด้วยนะครับ skill soul blast 1นะครับ เมื่อมีการ์ดที่โดนล็อกปลดล็อกนะครับ จ่ายค่า cost จั่วการ์ด1ใบนะครับ จะเป็นการ์ดของใครก็ได้นะครับ ถูกปลดล็อก ก็ soul 1จั่ว1นะครับ ส่วน skill 2เดี๋ยวขอถือมือนี้นะ skill 2เป็น auto เหมือนกันช่อง van เหมือนกันนะครับ counter blast 1ล็อก rear guard ของเรา1ใบนะครับ ใน turn นี้นะครับ ถ้ามี G unit ทำการ stride จ่ายค่า cost แล้วก็ล็อก rear guard คู่แข่ง1ใบ แล้วก็เลือก van 1ใบ เดี๋ยวครับแป๊บนึง จ่ายค่า cost นะครับ เลือกล็อก rear guard ของคู่แข่ง1ใบ แล้วก็เลือกแวนการ์ดบวก5,000นะฮะ อันเนี้ยผมลืม skill ตลอด เพราะว่าเวลาผมเล่นเนี่ย ตอนที่ผมเล่นญี่ปุ่นกับเล่นใน area เนี่ย คือผมชอบ counter blast 1แล้วก็ล็อกของคู่แข่ง1ใบนะครับ แต่พลังของผมไม่บวก5,000เป็นอย่างนั้นไป นั่นแหละฮะ อ่ะ ต่อ2ใบนะครับ ต่อไปนะครับ มังกรปฐมกาล Judgment เมสยานะครับ เทคแรก stride เทค2 auto ช่อง van ตีฮิตสำเร็จนะครับ เลือกล็อก rear guard แถวหลังของคู่แข่ง1ใบ จากนั้นเลือก unit ที่ถูกล็อกไม่เกิน1ใบปลดล็อกจบนะครับ ก็คือตี hit ล็อก1 unlock 1นั่นแหละนะครับ แต่ต้องเป็นล็อกแถวหลังนะ ไม่ใช่ล็อกแถวหน้า2ใบเหมือนกันนะครับนะเดี๋ยวแยกเกรดนะปึ๊บปึ๊บ ต่อไปนะครับเป็นเกรด3ที่มันแถมมาให้อีกตัวหนึ่งนะครับ ปีแห่งปรากฏการณ์ Wing Matter นะครับ ตัวนี้ได้กี่ใบวะ2ใบนะครับ skill นะครับ auto ช่อง van ติด G Break 1นะครับ เมื่อ unit นี้โจมตีนะครับเมื่อ unit นี้โจมตีแวนการ์ด unit นี้ได้รับพลังโจมตี 6,000 ง่ายๆ จบนะครับ skill 2 auto counter blast 1ล็อก rear ของเรา1ใบนะครับ เมื่อ ride มันเข้าสู่ช่องแวนการ์ดเลือก rear guard เกรด2ของคู่แข่งหรือต่ำกว่านะครับล็อก ง่ายๆ ผมจะไม่อ่าน skill แบบเป๊ะๆของมันนะ แต่ว่าผมจะอ่าน skill แบบเข้าใจง่าย มันจะได้เร็วๆนิดนึงนะครับ ต่อมา Lady Keeper แห่งความจริงลวงตานะครับ ก็ง่ายๆครับ PG แต่ไม่หงาย dam นั่นแหละ PG เก่านะครับ ปึ๊บ แล้วก็โปโตซันดาโกคิดนะครับ เกรด1ตัว boost 10,000นะครับ skill auto ช่อง rear guard ติด G break 1เมื่อ boost ให้แวนการ์ดนะครับ unit ที่ถูก boost บวก 4,000 ง่ายๆเหมือนกัน ต่อมาตัวนี้ตัวรับ boost นะครับ คมดาบสนธยาดัสเบดนะครับ skill auto ช่อง rear guard ติด G break 1 counter blast 1นะครับ เมื่อมันโจมตีแวนการ์ดโดยถูก boost จ่าย5 cost ล็อก rear guard เกรด2หรือต่ำกว่าของคู่แข่ง1ใบ ง่ายๆเหมือนกัน deck นี้ดูท่าทางจะเล่นง่ายนะฮะ แต่จริงๆแล้วก็ถ้าเล่นจริงๆก็ไม่ได้ง่ายเท่าไหร่ นะต้องคิดนิดนึง ต่อมาตัวเริ่มครับนีออนเมสยาครับ skill auto นะครับ เริ่มต้นก็คือ ride แล้วถอย skill 2นะครับ auto ติด G break 1นะครับ เอามันเข้าสู่ soul เมื่อ unit นี้ถูกปลดล็อกนะครับ หาสามารถจ่าย5 cost และหาเกรด3ที่ติดชื่อเมสยาจากกองการ์ด แล้วก็แสดงขึ้นมือนะครับ จากนั้นสับ deck ง่ายๆอีกนั่นแหละ วันไหนดีว่าเกรด0วันนี้แล้วกัน ต่อมาครับแอสลีปเมสยานะฮะ เป็นเกรด1ธรรมดา4ใบนะฮะ ง่ายๆ พูดเหมือนง่ายแต่จริงๆเล่นแล้วมันก็ไม่ได้ง่ายนะก็เล่นยากพอสมควรนั่นแหละ โอเค ต่อมาครับอโลซันเมสยานะครับ ได้ทั้งหมด4ใบนะครับ ก็คือไม่รวมกับไอตัวนี้ นะฮะ text auto G break 1นะครับ เมื่อ unit นี้ถูกปลดล็อกนะครับ เลือกใบอื่นของคุณ1ใบ stand และตัวนั้นได้รับพลังโจมตีอีก 2,000 นะครับ ก็คือเอามาต่อ combo นะครับ เวลาที่ตัวนี้ถูกปลดล็อก หรือว่าถูกปลดล็อกจาก skill อะไรก็ตามเนี่ย จับ rear ของเรา1ใบลุกแล้วบวก 2,000 นะครับ ถ้าเป็นช่วง battle phase ก็เอาไว้ตีต่อได้ ต่อมานะครับ ผู้ทลายพันธนาการ Riddle Biter นะครับ อันนี้ไม่เคยเท่าไหร่ ไม่เคยใช้เท่าไหร่นะครับ ได้ทั้งหมด4ใบ skill นะครับ auto ช่อง rear guard ติด G break 1นะครับ เมื่อ unit นี้โจมตี สามารถเลือก rear guard ที่ถูกล็อก1ใบปลดล็อกการ์ดนั้นและ unit นั้นได้รับพลังโจมตีเอ้ยและ unit นี้ได้รับพลังโจมตี 4,000 นะครับ ก็ คล้ายๆกับไอตัว ที่มันจะแถมเป็น promo ในเบเบดมั้งนะถ้าจำไม่ผิดก็คือ เมื่อมันตีหรือมันไอตัวนั้นมัน boost แต่อันเนี้ยมันเมื่อมันตีก็คือจับ1ใบที่ถูกปลดล็อก unlock แล้วก็มันบวก 4,000 นะครับ อ่ะต่อมาตัวง่ายๆ บุปผาจักกะดาร์กชาคลัมนะครับเฮก auto ช่อง rear guard G break 1เมื่อตีแวนการ์ดได้รับพลังโจมตี 3,000 ตัวตี 12K ธรรมดานั่นแหละครับ แต่ว่าติด G break แต่จริงๆมันก็ไม่ค่อยธรรมดานะ เก่งอยู่ แต่ไม่ค่อยได้ใช้ ต่อไปครับ Light Speed Cheetah นะครับ Text Auto นะครับ เลือก rear guard ใบอื่น ที่ไม่ใช่กำลังถูกโจมตีของคุณ1ใบนะครับ เมื่อ unit นี้ทำการ intercept สามารถจ่ายค่า cost unit นี้ได้รับ shield บวก10,000นะครับก็คือล็อก1ตัวที่ไม่ใช่เป้าของการตีครับแล้วก็เอามันไป sep มันแล้วมันจะ sep บวก10,000เป็น sep 15,000ต่อมาครับ Grab Hand Gorilla นะครับ เป็นเกรด1 text ครับ auto ช่อง van rear เมื่อ unit นี้โจมตีเมื่อ unit นี้ถูกโจมตีนะครับได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 5,000 เป็น เมื่อมันกำลังจะโดนกระทืบพลังโจมตีมันจะเพิ่มเป็น 10,000 แทนนะฮะคิดง่ายๆพูดง่ายๆแบบนี้แหละ ต่อไป Astro Break Dragon นะครับ ง่ายๆเหมือนกันตัวนี้ Text Auto นะครับ van rear ก็ได้ counter blast 1เมื่อมันโจมตีนะครับจ่ายค่า cost แล้วพลังโจมตีบวก 3,000 ตี 13 ง่ายๆนั่นแหละนะฮะไม่ได้บอกเลยว่ามีอะไรกี่ใบกี่ใบบ้างเนี่ยลืมตลอดนะครับ draw trigger นะครับ สเปเบอร์ดี้นะครับ นกอะไรไม่รู้ช่างมันเถอะนะฮะ draw trigger 2ใบนะครับแสดงว่าอีก2ใบเป็น trigger มี text นะครับ ต่อไป heal นะครับ Lady Healer แห่งโลกที่ดับศูนย์นะครับ4ใบ เป็น heal ที่งดงามมากๆนะและสัญญาว่าจะใช้ยาวๆต่อไปนะครับ Hollow Gazer แห่งอาณาเขตจินตภาพนะครับ stand 4ใบนะครับ แล้วก็ คินะครับ Pulse Monk Pulse Monk แห่งลูกเตะกัมปนาทนะครับ ทั้งหมด4ใบนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะฮะชอบชื่อมันมากเลยตัวนี้ Draw Trigger มี text นะครับ แน่นอนครับลูกรักแห่งทฤษฎี ลูกรักแห่งทฤษฎี Super String นะครับ ชื่อไงลูกรักไหมล่ะแต่ ไม่รักมันหรอกครับผม เป็นคนไม่ได้รักตัวนี้ผมรักอีกตัวหนึ่งนะฮะถ้าใครติดตามเพจจะรู้ดีนะครับว่าลูกรักของผมนี่คืออะไรนะลูกรักที่แท้จริงเลย เทคครับ เป็น แหมเพิ่งจะเคยเห็น text active จาก deck นี้นะครับ skill เป็น active ช่อง rear นะครับยัด soul เลือก unit 1ใบของคุณนะครับได้รับพลังโจมตี 3,000จากที่ดูมานะครับมันเป็นตัวเดียวที่มีเทคแปลกกว่าชาวบ้านเขาก็คือตัวอื่นเนี่ยรู้สึกว่าจะมีแต่ text auto กันหมดเลยนะฮะแต่ตัวมันเนี่ยเป็น text active ตัวเดียวเลยในนี้ สุดยอดมากนะฮะขอบคุณมากลิงค์โจ๊กเกอร์ที่ทำให้ไม่ต้องพูดอย่างอื่นมากมายนะครับมีแต่ auto auto นะ ก็ มีประมาณนี้นะครับสำหรับ deck ของลิงค์โจ๊กเกอร์สายใหม่นะครับจะเป็นสายที่ ล็อกแล้วก็ปลดล็อกนะครับแล้วก็เอาพลังเอาเทคอื่นๆตามมานะครับไม่เหมือนกับเมื่อก่อนที่ว่าล็อกตัดกำลังนะครับแต่อันนี้คือก็ตัดกำลังนั่นแหละแต่ว่าจะตัดกำลังตัวเองด้วยบางช่วงนะครับเพราะว่าบางทีมันก็ล็อกแล้วเราต้องหาตัวอื่นอะมาปลดล็อกตัวเนี้ยเพื่อที่จะให้เทคมันเกิดอะไรประมาณนี้นะครับเครื่องบินมาอีกแล้วนะฮะ สำหรับ คลิปนี้นะครับก็หมดเพียงเท่านี้สำหรับลิงค์โจ๊กเกอร์นะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าซื้อ TD กล่องเดียวเนี่ยมันก็เล่นได้แต่ว่าถ้าเอาให้แบบโอเคโอเคเนี่ยก็คือ2กล่องนะครับเพราะว่ามันจะได้พวกตัวฐานนะฮะครบนะครับแล้วก็ไอ้นี่ แต่ไอ้นี่จริงๆแล้วอาจจะใช้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันมีตัวที่เป็นตัว FC ที่แถมมากับกล่องเป็นแบบ ไม่ฟอยล์ครับตัวนั้นก็ใช้ได้นะครับสำหรับคนที่ซื้อ TD ตอนนี้เพราะว่า CP มันยังไม่ออก BT มันยังไม่ออกนะครับดังนั้น อันนี้ก็หาของเก่าๆเสริมได้นะครับแต่ว่า ของเก่าๆเนี่ย ถ้าเป็นพวกซับ Star Vader เนี่ยครับมันก็ใส่ได้แต่ถ้าเป็นพวกตัวที่มันเป็นหัว Star Vader เลยอย่างเช่นไอ้พวกที่ว่าต้อง S Special Counter Blast นะครับเป็น Star Vader เนี่ยอาจจะเล่นกับ deck นี้ลำบากหน่อยนะฮะหรือไม่ก็ต้องใส่ trigger หรืออะไรที่มันเป็น Star Vader ไปนะครับ ลองไปแต่งๆดูครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็หมดเพียงเท่านี้แล้วก็อันนี้มาบอกท้ายคลิปเลยกีฬาสียังอยู่นะครับแต่อาจจะลง ช้าหน่อยนะครับเพราะว่า มันติดหลายๆอย่างครับมันก็เลยทำไม่ได้นะครับติดเรื่องไฟเรื่องเสียงเดี๋ยวนู่นเสียเดี๋ยวไอ้นี่พังอันนั้นแหละครับสไตล์ช่องนี้ฮะถ้าไม่อะไรเสียก็อีกอย่างหนึ่งพังนะครับเหมือนกับข่าวก่อนที่ถ่ายมาจนจะเสร็จแล้ว ไฟหายนะฮะ ก็เท่านั้นแหละ คลิปนี้ก็ จบ3ครั้งแล้วนะฮะดังนั้นก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ